สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
เอดิสวัสดีค่ะหรือยัง
ลิ
หนูทำอะไร สวัสดีจ้าหรือยังเอลิสนะ สวัสดีจ้า โอ้เอื่อยกับน้องคือหนามนคือกันแท้อาบน้ำให้น้องเหรอ เอลิสอาบน้ำให้น้องเอวาเหรอคะ จะไปไหนกันเหรอ ไปแคมปิ้งค่ะ โอ้อาบพุ่นนะเล่นของเล่นตุ๊กตากันจ้า วันหยุดของเด็กๆนะคะ
Hein, c'est vrai, c'est où la robe Eva chérie, tu veux mettre quoi? Annie, Annie.
เอื่อยเว้าลาวนำน้องก็ตอบเป็นภาษาฝรั่งเศส เอื่อยเว้าภาษาฝรั่งเศสน้องก็เว้าภาษาฝรั่งเศส น้องเว้าไทยได้นิดหน่อย แล้วน้องเอลิสพูดไทยได้นิดหน่อยเหรอคะ
Hein? Ouais.
โอ๊ะ
Voilà.